ในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ไฮไลท์ที่มีการจับตากันมากก็คือตำแหน่งเลขาธิการปปท.คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐใช่ไหมคะก็คือมีการพูดกันว่าตกลงเด้งหรือไม่เด้งท่านนายกออกมาพูดเมื่อวานบอกว่าอย่าบอกสิคะว่าเป็นการเด้ง
อ่า
วันนี้คุณอรรถยุทธได้ไปคุยกับท่านเลขาตอนนี้ยังเป็นเลขาอยู่
ครับ ครับ
คุณดุษฎี
ครับ
ท่านพูดว่ายังไง
อ่า ท่าน
ถ้าถามว่าถูกเด้งหรือไม่ถูกเด้งเนี่ย
ถ้าถามว่าถูกเด้งหรือไม่ถูกเด้งเนี่ยคุณดุษฎีเนี่ยก็ยังไม่ได้บอกชัดว่าถูกเด้งหรือเปล่าแต่ว่าด้วยคำพูดที่เล่ามาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรณีว่าถามถึงการทุจริตที่อาจจะเกี่ยวพันไปถึงการเมืองหรืออะไรทั้งหมดเนี่ย
อืม
คุณดุษฎีใช้คำว่าเป็นเรื่องขนมผสมน้ำยาเป็นต้นเหตุของการย้ายครั้งนี้
อืม
ดังนั้นเราก็น่าจะอนุมานเอาได้คร่าวๆว่างานนี้น่าจะมีการปรับย้าย โดยความไม่ปกติอยู่เหมือนกัน
อืมค่ะ
ครับ
ซึ่งเห็นบอกว่าคุณดุษฎีเนี่ยก็มีการเล่าถึง
ครับ
เบื้องหลังก่อนที่จะมีคำสั่งเด้งออกมาเหมือนกัน
คุณดุษฎีเล่าให้ฟังว่า คุณดุษฎีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประมาณวันพฤหัสเนี่ยคุณดุษฎีเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ค่ะ อืม
แล้ววันศุกร์เนี่ยก็ลงพื้นที่ต่างจังหวัดเพื่อไปทำงาน แล้ววันเสาร์เนี่ยก็ถูกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเรียกไป
ท่านประชา
ท่านประชาเนี่ยเรียกไปพบที่บ้าน แล้วก็แจ้งว่าจะโยกย้ายคุณดุษฎีเพื่อเปิดตำแหน่งนี้ให้กับคุณประเวศมูลประมุขซึ่งเป็นรองอธิบดี
อืม
DSI
โอ้พูดชัดขนาดนั้นเลย
พูดชัดขนาดนั้นครับแล้วก็ ถามว่าจะไปอยู่ในตำแหน่งไหน ก็ ท่านคุณดุษฎีเนี่ยก็ถามท่านประชาว่ามีเหตุผลอะไรท่านประชาก็ตอบเหตุผลแค่ว่าต้องการให้ไปช่วยงานตำรวจด้านยาเสพติดซึ่งจะ โยกคุณพงศพัฒน์เนี่ยให้มาคุมปปส.
อืม
ก็ให้คำตอบอยู่แค่นั้น
อืม
โดยไม่ได้ให้คำตอบอย่างอื่นเพิ่มเติม คุณดุษฎีเนี่ยบอกถึงขนาดที่ด้วยซ้ำไปว่าคุณประชาเนี่ยไม่ได้สนใจงานที่คุณดุษฎีลงไปทำหรือว่าไปต่างประเทศมาเลย
อืม
คุณประชาเนี่ยสนใจแค่ว่าจะโยกย้ายใครไปไหนเท่านั้นเอง
อืมเรียกมาแจ้งเท่านั้นด้วย
ครับ เรียกมาแจ้งแล้วก็มาถามว่าจะไปอยู่ที่ไหน
อืม
ก็ตอนนั้นก็เปิดโอกาสให้ก็จะมีตำแหน่งรองปลัดที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็จะมีเสนอเรื่องอธิบดีกรมพินิจซึ่งคุณดุษฎีก็บอกว่าคงไม่ถนัดกับตำแหน่งอธิบดีกรมพินิจเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าโตในสายปราบปรามแล้วก็สอบสวนมาตลอด
อืมค่ะ
ซึ่งคงไม่ถนัดกับงานนี้นักและสุดท้ายก็เลยมาตกที่ตำแหน่งรองปลัด
อืม อืม
ครับ
ทีนี้ย้อนไปที่คุณประเวศมูลประมุขซึ่งตอนนี้เป็นรองอธิบดี
ครับ ครับ
DSI อยู่
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นคุณประเวศ
คุณประเวศนี่ถ้าเกิดว่ากันตามจริงแล้วเนี่ยคดีที่คุณประเวศทำเนี่ยถือว่าเป็นคดีสำคัญกับรัฐบาลมากก็คือเป็นคดี91ศพการสลายการชุมนุม
เสื้อแดง
เสื้อแดง แล้วคุณประชาเนี่ยให้เหตุผลว่าต้องการให้คุณประเวศมานั่งที่ตำแหน่งเก้าอี้ปปท.
เพราะว่าเพื่อจะไปสนับสนุนบางคดีใหญ่ของ DSI
อืม
ซึ่งตรงนี้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าการสนับสนุนบางคดีใหญ่โดยปปท.เนี่ยจะโยงกันได้ยังไงกับคดี 91 ศพหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าค่อนข้างชัดเจนว่าตำแหน่งนี้ต้องเปิดรอเพื่อคุณประเวศเท่านั้น เพราะว่าถึงขนาดว่าย้ายคุณดุษฎีไปแล้วเนี่ย
อืม
ยังปล่อยตำแหน่งว่างไว้อยู่โดยไม่ตั้งใครขึ้นมา
นั่นน่ะสิ คือจริงๆเนี่ยที่ดิฉันยังสงสัยนิดนึงก็คือว่าทำไมจะต้องรีบย้ายไปในเมื่อคุณประเวศก็ยังไม่ได้มา
ก็คงเป็นได้ว่า อาศัยจังหวะช่วงที่เป็นช่วงโยกย้ายประจำปีเพื่อืเปิดทางไปก่อน
อ ม
แล้วเมื่อตำแหน่งเลขาธิการว่างลงเนี่ยก็ค่อยไปหาดูสเปคที่เหมาะสมหรืออาจจะมีการปรับแก้ข้อกฎหมายบางประการเพื่อให้คุณประเวศเนี่ยสามารถข้ามห้วยสไลด์มาจากฝั่ง
อืม
DSI เพื่อเข้ามานั่งที่ปปท.ได้เลย
อืมค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นมีการพูดว่าคุณประเวศที่ยังมาไม่ได้เพราะว่ายังติดข้อกฎหมายบางอย่าง
ครับ ครับ ใช่เพราะว่าการก้าวข้ามมาสู่ปปท.เนี่ยจะติดข้อระเบียบที่ว่า ถ้าจะมาอยู่เนี่ยจำเป็นจะต้องมาอยู่ในตำแหน่งรองปลัดก่อนแล้วค่อยขึ้นรองเลขาก่อนแล้วค่อยขึ้น
อ๋อ
ไม่สามารถที่จะสไลด์ส่งกันมาได้เลย
ขึ้นมาเป็นเลขาเลยไม่ได้
ไม่ได้ก็เลยมีความจำเป็นต้องแก้ไขก่อนครับ
อืม ค่ะซึ่งถ้าเราพูดแบบตรงไปตรงมาเนี่ยก็ มีการมองบอกว่าคุณประเวศเนี่ยก็คือเป็นสายตรงของรัฐบาลนั่นแหละคืออย่างที่ตอนนี้มาทำคดีเสื้อแดง
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วก็ถูกมองว่าเป็นการรื้อคดีเพื่อที่จะจัดการกับทางฝ่ายประชาธิปัตย์เนี่ยก็เป็นการสนองตอบทางฝ่ายนโยบายชัดเจน
ใช่ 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 ใช่ครับ
ค่ะทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นายกพูดเมื่อวานที่บอกว่า อย่ามองว่าเป็นการย้าย อย่ามองว่าเป็นการเด้งคุณดุษฎีเนี่ยถ้าฟังจากเหตุผลอะไรต่างๆนานาที่คุณอรรถยุทธไปคุยกับคุณดุษฎีมาไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเกิดใช้เป็นคำทางเทคนิคก็อาจจะใช้ได้ว่าไม่ใช่เด้งปรับโยกย้ายตามฤดูกาลแต่ถ้าในความเป็นจริงคงเข้าใจยากเป็นอย่างอื่นนะครับ
ค่ะก็รอจับตาดูค่ะเพราะว่ารัฐบาลนี้ก็ประกาศนโยบายชัดเจนว่ามีนโยบายที่ปราบปรามการทุจริตแต่มีการโยกย้ายแล้วก็ถูกมองว่าเป็นการเด้งเลขาปปท.นี่น่าสนใจค่ะ